สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาซื้อ เออผมจะมาพาพวกเราซื้อสี
ไปไปพ่อเฒ่าไปดูเลยครับพ่อเฒ่า
ทาบ้านนะครับ นี่นะครับ
พาพ่อเฒ่ามาซื้อสีทาบ้าน ปีใหม่เปลี่ยนสีใหม่ พอเบิ่งข้างในพุ่นน่ะพ่อ ไอ้กันมันมีเลือกตอนนั้นที่เด็กๆโมแมนตอนนั้นที่พี่กันเป็นเด็กพี่กันเลือกสีห้องเองอะเห็นไหมสีแดงเชียว
ก็ครับสี เด็ก
แก่ลงไปก็
ไอ้ พ่อเฒ่าเห็น
โอ้
เอาไปทาข้างนอก
อ๋อใครได้สีอย่างงี้
ไปทาข้างนอกข้างใน
ตั้งในก็ตั้งนอก
ข้างในก็เอาจีเอาเขียว
ตั้ง
ตึง
เอาเข้ม
ตั้งในตั้งในตั้งนอกเบอร์ครับ
ตั้งในตั้งนอกนะพี่
ข้างนอกก็เอาจะเอาเข้มหน่อยก็ได้หรือเอาสีโทนเดียวกันก็ได้
อ๋อ
ข้างห่างข้างห่างขวา
เอาเหมือนกันเลยดิก้า
แต่ถ้าเหมือนกันเราประหยัดเอาตัวนี้
เนาะ
อันนี้นะจางน้อยหน่อย
ตัวนี้เรา
อ่อนล่ำก้าพอถ้าทางนอกยามันจะอ่อนถ้าทางในอันเนี้ยงาม
เข้ม ถ้าข้างในต้องเอาตัวนี้ข้างนอกตัวนี้หรอข้างในตัวนี้เพราะว่าถ้าเขาทาเข้มข้างในมันจะ
อ๋อ
นอนมาแล้ว
แกงเราไป
สว่าง
แม่นแม่นเอะ
เหมือนห้องมีการขับแดงจับเลย
อืม
มีประสบการณ์
กระป๋องเล็กมีกว่าปี
เอามันจะมีกระป๋องเก้าลิตรอะ
บอกได้บอกห้องเนาะ
กระป๋องหนึ่งห้าร้อยบาท ไอไอไอที่ว่าดี
ไหนพี่กัน พ่อเฒ่าชอบสีเขียวนี่
ไอ ทีอันนี้เป็น
<laughs> เห็นปุ๊บปิ๊งปั๊บเลย
เป็นของอีกบริษัทหนึ่งเนาะ
นี่ดูพอสีฟ้าเยอะแยะดู บ่มักนะพ่อน่ะ
งมมา
ไอ้อยากพ่อเฒ่าบ่มักพ่อเฒ่ามักสีเขียวอย่างเดียวเห็นปุ๊บปิ๊งปั๊บ
อ๋อ อ๋ออ๋อทุก อ๋ออ๋อทุกครั้งนี่จะเป็นของอ่ายูนิคอร์นใช่ไหม
ฮะ นั่นแหละสีพี่กันเลย <laughs> ตอนเล็กพี่กันกับแก้มมาเลือก
อ๋อที่ผ่านมา
อันนี้นะครับอันนี้นะครับของ
อ๋อ
<laughs>
ก็อุปกรณ์เสร็จเป็นที่เรียบร้อย
ได้อะไรมาลูกได้ลูกกิ้งได้สีทาประตูหน้าต่างด้วย
ได้ สี แล้วก็น้ำมันสน
โอเคพรุ่งนี้เราไปดูกันว่าบ้านพ่อเฒ่าจะเปลี่ยนสีเป็นสีอะไร
จะสวยกันเลยหรือเปล่า
<laughs> บ่มีมีสองอัน เฮ้อมาเก็บกระจะรูแปง โอ้ยการขับหยิบแปงน้อยให้น้องด้วยดู
มันเพื่อสี
เออเปื้อนกระซังน้องให้น้องทานพุ่นน่ะทานวงรถพุ่นน่ะไอไปถามวงรถมันสวยๆไป ทารถลุงจันทร์ก็ได้ไป
ว้าย
<laughs>
มาเก็บครับนี่
พุ่นน่ะแป้งพุ่นน่ะเร็ว
ลองด้วยครับ
ทาหน้าต่างหมดเราลืมหน้าต่างอันนั้นวะเนี่ย
เอาเร็วสี่ติดมือแล้ว
ทาเลยทาตามห้องเลย
บจุ่มเล่นนะ ไอ้ทาตะกาถามยังกระถาไป
หารอรถเลยครับ
เนี่ยแต่งรองเท้าเป็นสีเขียวนี่
<laughs>
เออเอาแล้ว เอาแล้ว
กันเดี๋ยวก้อนไอ้มันแห้งก้อนมันแห้งค่อยลืมลูก แกมให้ลุงจันทร์ซะลูกเอานั้นปะไปให้ลุงจันทร์ให้ลุงจันทร์เฮ็ดซะ
ให้มันแห้ง
ครับแกมไปเบิ่งเท่าดู
มาแล้ว
มะนาวมาแล้วโอ้มะนาวมามะนาวมา หั่น มะนาวมาแล้วมะนาว
สามสี่โมสุสุ
มาแล้วมาแล้ว มามา เร็วเร็วมะนาวเร็ว
ที่แป๊บเราออกมานอกนี่ก็ คือ
กันครับ ไอ้กันอาจุมบะแรงไอ้กันทาลุ่มแล้วถ้าอันซี่ประโยชน์ไอ้กันค่อยทาเทงเนอะ กันคอยเด้อโอ้ลูกเบิ่งหั่นน่ะเปื้อนหน้าต่างหมด
นี่แจ้งมอเตอร์ไซค์เป็นเป็นมอเตอร์ไซค์
นี่คือกล่องเสีย
แดง เนี่ยมอเตอร์ไซค์
หลบเนอมาเก็บหลบเนอ
นี่อย่างเงี้ยไม่
ฮะ
อืม
ก็นั่นน่ะลอกหมดเนาะ
อืม น้ำยานี่
เมื่อยแทนอ
น้ำกรดโอ้
เนาะลอกมาสิเนาะ
อืม
มะนาวลงมามะนาวมะนาวเอ้ย
เฮ้ยย้อมสีนะ
อ่าทำกำลังจะไม่เท่าเมื่อแล้วกัน ฮะ
กันไปจุ่มขี้ดินนะเอากำขึ้นเลย
โอ้ยอย่าไปจุ่มมันยังคิดดินจุ่ม
สีใหม่ครับ
แซ่บของเราอีสัตว์
นี่นางเฮือนมัน
แล้ว เอ๊ะกำลังจะไม่เท่าเมื่อแล้วกัน การเวลาผ่านนะต้องนี่ลงรถจะบอกนี่ผ่านนะ
ต้องจะได้
อ้าแล้วขี้แล้ว
บ่เป็นยังลูกบ่เป็นยังตึมอันนึงก็มี
นี่เอาอี
นี่ขี้ไปที่ก่อน
กันครับไปตึมอันนึงขึ้นน้องแล้ว
มีบอกมา
นี่ไม่เก้าไหนเนี่ยไหน
มีอ้อ
ไม่มาโอ้ไอ้รถซื้อมานี่
นี่ว่าเป็นปนปนปั้นเลยสิ ในเวลาถ่ายนะต้อง เราต้องกดแน่น นี่ต้องผสมน้ำตื้มเนี่ยในข้นไงเนี่ย
ไหนกันผสมน้ำตึมแล้วกันแล้ว
ผสมน้ำตื้ม
น้ำดื่มปลา
น้ำเปล่าก็ได้ลูกที่ลุงจันตักเมื่อกี้น่ะ
เรื่อยแล้วคนงานมาเก็บ
คนแรกจับ
สร้างมัน
ตายซ่องลึก
สองสองทางนี่เขี้ยว
ผ้าไปมันแห้งแล้วก็ใส่ไปบัดหนึ่ง
มันอยู่ที่
เพิ่นเลือกผู้เดียวเด้ไปถึงปุ๊บเปิดปั๊บ
ไป
จี เอ ซี นี่เลยพอเท่า
เขี้ยวเลยบ่
เลือกผู้เดียวเลยซี่นี่
นี่ที่เขาหมูเลย
มันอยู่ที่ไหนครับแม่
แกไปซักผ้าไปลูกไป
นี่ ไม่เข้ามาอยู่หรอก
ไปซักผ้าแม่ไป
มันต้องไปทำอะไร
เนี่ยอาจารย์
ครับ
มันต้องเชียร์แหละ
ไป ซักผ้ามันบ่มีไม้พอลูกมันมีไม้ทาซี่แค่
มันต้องกดแห้ง ถ้าเขากดแห้งนะมันมันดิ้น
สองอัน อะแกมกับเค้กไปซักผ้านะเขาจะไปเชียงรายกันทาในบ้านพอเท่าจุ่ม
เรา
โอ้ยกันได้เรื่องกัน
บอกออกเลยสวยอ่ะ
แต่สองคนนี่เราได้เรื่องบ่สองคนนี่
ก็บอก หล่ออ่ะ
แมวแมว
อุ้ยตัวเองสวยอ่ะ อุ้ยตัวเองหล่ออ่ะสวย
มีอย่างเก็บ
หล่อ
เป็นตุ๊ดนะเก็บ
หล่อสวยหล่อ
ไปเลย
สวย
พอเท่านาง
บอกป้าหล่อ
คุมงาน
สวย หล่อ สวย หล่อสวยหล่อ
มีปัญหาแล้ว
สวยหล่อสวย โอ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ
นะคะนิ่งๆ
มันเพลิน เจ้ามัน
หมดแล้วครับ เออยุ่งถึง
เออ
เอาเก้าอี้แม่กัน
เก้าอี้ไหมลูก ไทยเบิ่งไอ้กันได้ไทยลุงจันได้ เออไอ้กันทับเศร้าเลยลูกไอ้กันแต้มแต้มผ้าก็ได้ลูก
ซื้อไข่มันยอม
ไอ้ แก่ทางประตู ข้าวข้าวแม่แห้
เจ็บ นะครับ กองอยู่ ครับอย่าพึ่งห้องเลยนะครับ ถ่ายคลิปอยู่
เนาะทำนิ่งๆ ทาพี่เห็นนะครับ
กัน กันคือตาที่อยู่ ถ่ายคลิป ถ่ายที่อยู่ ปานเขาสิ่ง
กันทับข้อประตูไทย
เอาแป้งเอาลูกกิ้งนี่หรอ อืมแป้ง
ลูกอย่างครับทามันเป็นสีเหลืองอะ
อืม โอ้ย โอ้ยลูกเก่งมันบ่แห้งเลย
อ๋อยังไม่แห้งครับ
ทาไปมันก็ลายไป อาการเป็นคนเก็บงานเนาะ เก็บงานมันโอ้
เก็บดิ เก็บ มาดูกล่องแล้ว แมว
ครับปิดเลย
มีจะปิดกล้องเลยนะ พอแค่นี้ก่อนนะคะ
ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วถาซี่บ้านพ่อเฒ่า หันมาข้างค่ะอ่ะเด็กๆพวกนี้ดู เด็กๆซ่องนอนี่ดู
คือเป็นภาระ
อุดตุด
ต้องรอ
เอาธรรมดาชี
ซี่หมดพอดีเลยสองกระป๋องกระป๋องละเก้าลิตรสองกระป๋องหมดเป๊ะเลย อ่ะพาดูให้พี่กัน นี่ บ้านพ่อเฒ่าก็จะเป็นบ้านโบราณนิดนึง เรียบร้อย ห้องนอนพ่อเฒ่าค่ะนี่คือยายพรมนะคะ แม่ของ nangnaree เสร็จเรียบร้อย
ไอ้น้ำเขาบ่
จัง เออพระเห็ดน้ำแดงคว่ำ โอเค งานนี้ลุงจันเป็นสลาใหญ่ อ่ามาเก็บครับ อย่าลืม ฮะ
บ๊ายบายอย่าลืมกดติดตาม กดติดตามให้กดกระดิ่งด้วยนะคะ
ครับผมพอแล้วไอ้ไม่ต้องทาแล้วพอแล้วซี่งามแล้วเก็บ <laughs> อีด่าง <laughs> พอละพอละแยกทาไปทาข้างพุนลูกข้างบานพุน สีนี้พ่อเฒ่าเลือกเองเลยโอเคทุกคนขอบคุณทุกคนที่ช่วยกันทาสีนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณมะนาวก็มาเก็บนะครับที่ช่วยทาสีจนเสร็จนะครับ
ค่ะ โอเคบอ
<laughs> ไหนกันดู กันครับเยี่ยมมากเลยครับลูก
นี่มันจะมา
พี่กันเยี่ยมมากเลย
สีออกง่ายมากครับคัด
บอซี่นี่ล้างน้ำก็ได้เอ้ยกันเศร้ากลางบ้าน ฮ่าลืม โอเค ไปทาซี่ก่อน
ขาเจอโล
ไปพี่กัน ลุงจันเอาซี่ไปทิ้งได้แล้ว อาจารย์เลือดเศร้ากลางบ้าน เลือดเศร้ากลางบ้าน หยุดเลยหยุดเลยเดี๋ยวไม่พอ <laughs> เศร้ากลางเฮือน เปิงเกิงอยู่นี่ลืม เออพอบนึงซี่หมดเกียงละเลือดแต่เศร้าอันนี้บริถา <laughs>
ดูจำเฮ้เนาะน้อย
คุณอาจารย์
แม่น้ำ
เลือดเศร้านี้
น้ำแดงไก่ครับ
น้ำแดงมะนาวแล้วค่ะไปกันซอยลุงจันทาแล้วแล้วไวๆลุงจันหิ้วเข้าแล้ว
เป็นกำลังใจ
ลงไปกินลุมคุณ
โทรสั่งเอาพ่อแม่ผมมีแรง
โทรสั่งป้าเย็นเนาะ โอเคพี่กันเยี่ยมยอดมากครับวันนี้พี่กันทำงานแม่ให้สามร้อยบาทเลย ดีอ่ะพี่กัน จะไปซื้ออย่างสามร้อยบาทซื้ออย่าง
สามร้อยบาทเก็บไว้
ดีเมื่อวานพี่กันบอกว่าคุณพ่อครับ พี่กันจะเอาเหรียญมาแลกกับธนบัตรคุณพ่อได้ไหมครับวาสัน
ว่าเท่าไหร่พอหรือเปล่าถึงร้อยเปล่า ไม่ถึงเนาะ <laughs> นับได้ร้อยยี่สิบบาท
เป็นอะ ไอ้กันจะไปซื้อยังลูก
หาเก็บตามบ้านนะเหรอเจอเงินเงินหล่นก็เก็บ
เออหูจักคุณค่าของเงินแล้วเนาะวันนี้เนาะ
บอกครับมันคันตา
เพราะบ่มีไส้ชาร์จแบตเนาะ เออเพราะบ่มีไส้ชาร์จแบต
ก็สายชาร์จแบตมันพัง
โอเคทุกคนบ๊ายบาย
ค่ะนี่สละลิ้น
เฮ้ย
ชอบในอุปทาน
คนเห็นซี่มันงามคนเลยบ่ทา ทาบ่
มันอื่นเราถามบ่
อื่นก็บ่ทาแหละ
ขอบคุณค่ะ
เอออันนี้บ่ทา
ตา
โอ้สลาทาซี่ทาเดบ่ทาเดบังนะ สันทาซะบ่ละคั่น อีบ่เลือซี่คือเจ้าเด้
ยามัน
เบาน่ะ โอเคโอเคทุกคนบ๊ายบายมะนาวบ๊ายบาย
อ้าวตกอายุทางไหนค่ะ
ไม่เล็ก
เออเดี๋ยวเพิ่นจะทา
ไม่เล็ก
เจ้า
จะเอากองอันนี้
mini heart หมูอ้วน
เงินบอก
พ่อเฒ่าอยู่คนเดียวนะครับพ่อเฒ่าเป็นบ่าวโสด nangnaree พาไปอยู่ด้วยพ่อเฒ่าก็ไม่ไปนะครับ
ทีเดียวก็ตายเลย
เพราะพ่อเฒ่าไม่
ที่มันจะบอก
แกอยู่บ้านหลังนี้มาตั้งแต่ หนุ่มจนแก่
โทรศัพท์ นี่ครับตาจิงโจ้บินไป เอาไว้ไหนครับ
โอ้พ่อเฒ่าใจพระกันเบิ่งของดีพ่อเฒ่าด้วย
เยอะเลยครับแม่
ดูของดีพ่อเฒ่านะครับ พ่อเฒ่ามีของดีอะไรผู้สาวถึงติดเยอะแยะไปหมดเลย บ่มี <laughs> ผู้เฒ่ามีพ่อเฒ่านี่มีสาวเยอะนะ
อยู่ข้างบนครับแม่เต็มเลย
อ๋ออยู่ข้างบนหมดแล้วพ่อเฒ่าเก็บมาแล้ว
แล้วก็หลวงหลวงพ่อเอ๋ก็ครับ
ค่ะเจ้า
พระอย่างที่ไม่เอาไปครับ
แม่แม่เอาจตุคามของพ่อเฒ่ามาอย่างเดียว
ไหนครับ
นี่จตุคามรามเทพปีห้าศูนย์รุ่นเสริมทรัพย์บารมี แม่เอาจตุคามพ่อเฒ่าไป
ตอนนั้นที่พอพ่อเฒ่าห้าง ที่พ่อเฒ่ารวยนั่นกะครับ
อืมนี่แหละสาวหุ่มพ่อเฒ่าขนาดนักพ่อเฒ่ามีสาวมาจีบเยอะแยะเลย
อีกอย่าง
<laughs> โอเค
เสน่ห์เลย
เสน่ห์แรง
นี่แม่
ใช่ โอเค
มีอย่างรอบๆเลยครับแม่
นั่นแหละ แม่บุบีจะข้ามไปไหนโอเคบายบาย
สวัสดีครับบ๊ายบาย